สุขสันต์วันครบรอบสองปี Hypnosis Mic Alternative Rap Battle ค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ CHOCOLAMELON ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมากดกาชาครบรอบสองปี Hypmic กัน รอบนี้เราก็จะกดช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปทำ mission เก็บตั๋วมา ตอนนี้เราก็จะมีตั๋ว กาชาสิบ roll ทั้งหมด เจ็ด ใบ แล้วก็มีตั๋วกดกาชาหนึ่ง roll นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก ใบ แล้วก็มีเพชรอีกนิดหน่อยประมาณ สามหมื่น กว่าเม็ด แล้วก็ รอวันที่ เป็น pick up ไม้สามนะคะ วันนี้ก็จะเป็น pick up ริโอจังนะคะ เราอยากได้ริโอจังมาก ริโอจังใบนี้คือแบบ น่ารักมาก อะไรคือความที่แบบถือช่อดอกไม้ใช่ไหม แล้วก็เอามือวางทาบไว้บนพื้น นั่งขัดสมาธิแล้วก็ เงยหน้าขึ้นมามองกล้อง เฮ้ยน่ารักอะ ใครเป็นคนคิดท่าโพสให้น้อง คือแบบ อัจฉริยะ โอเคค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มกดกันเลยดีกว่า เริ่มจาก เพชรหกสิบเม็ด ก่อนนะคะ อันนี้เรามีแอบกดไปสองวันนะคะ เป็นเพชรหกสิบเม็ดเหมือนกัน แล้วก็ตามคาดค่ะคือเกลือ เฮ้ยได้ริโอจังด้วยนะ <laughs> งั้นมาต่อที่ ตัวกาชาก่อนเลยนะคะ อุ๊ย ใบสุดท้าย มาแล้วมั้ง pick up ด้วยนี่วันเนี้ย น่าจะใช่ ใช่ริโอไหม
しょっぴいてやるから覚悟しろ。
ยูโตซังคือใบไหนเนี่ย เอ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ใบครบรอบสองปีด้วยนะ ยูโตซัง Are you ready นะคะ ได้แล้วใบนี้ pick up ริโอทำไมจูโตซังมาวะ แต่ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะจูโตซัง ดวงไม่ค่อยดีเลยอะช่วงนี้ คือก่อนหน้านี้อะเราอะดวงดีมาก เราไปซื้อกู๊ด อันสตะที่อนิเมะใช่ไหม แล้วทีเนี้ยซื้อเป็นเข็มกลัดแบบสุ่มมา ก็ซื้อมาประมาณ ห้าอันมั้งรู้สึก แล้วก็สุ่มได้ยูตะคงซึ่งเป็น โอชิเราใช่ไหม สองอันน่ะ คือแบบ โอ้โห สุดยอด โคตรดวงดีเลย แล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบ คุโรจางเงี้ย นาซึนี่อย่างงี้ก็คือเป็นคนที่เราชอบอ่ะ ก็แบบ เออ ดวงดีจังวะ ก็คือใช้ดวงหมดไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แล้วก็มีที่ว่าไปจับคุจิ ของไฮคิว แล้วก็ได้รางวัลใหญ่มาด้วย <laughs> สุดยอด แต่อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ใช่ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ ดวงก็ธรรมดา แต่ดูจากกาชาแล้วน่าจะดวงไม่ค่อยดีนะคะ ตัวสิบโลใบสุดท้ายแล้วว่า ได้อิสลามมาแค่ใบเดียวเอง โอเคต่อไป อุ๊ย โลนี้ริโอเยอะจัง <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตั๋วกาชา หนึ่งครั้งนะคะ ยี่สิบหกใบ น่าจะถึงเพดานแหละ ดูแล้วอะ <laughs> น่าจะต้องไปแลกริโอ ตอนถึงเพดานร้อยห้าสิบแหละ ดูท่าทางแล้ว สิบใบสุดท้าย เงียบกริบเลยจริงๆนะ มีจุโตซัง เอส เอส อาร์ มาใบเดียวเอง แล้วก็เงียบกริบเลยอะ อุ๊
俺様の邪魔をするやつは
ฮะ พี่สมะ
誰だろうがぶっ潰す。
ได้พี่สมะครบรอบสองปีมาค่ะโอ้โหหล่อมากพี่โอ้เดี๋ยวนะแต่วันนี้ pick up ริโอไม่ใช่เหรอ <laughs> ได้พี่สมะเฉยเลยอ่ะหล่อมาก โอ้ my god พี่สมาขอบคุณค่ะแต่วันนี้ pick up ริโอนะพี่ได้พี่สมาเฉยเลยแต่ริโอคือไม่มีวี่แววจะมาเลยอ่ะ <laughs> อ่ะตัวกาชาใบสุดท้ายต่อไปเราจะไปกดโดยใช้เพชรกันนะคะ ก็คือสรุปนะตอนนี้ได้ เอส เอส อาร์ มาสองใบก็คือเป็นจูโตซังอายุเรดี้กับพี่สมะครบรอบสองปีนะคะ มาเพชรริโอนะจะมาไหมเนี่ยอุ้ยมาแล้วใบที่สี่ดูซิใครใครกันนะ
敬意を表して
ริโอจัง
全力で相手をするとしよう。
แต่ไม่ใช่ใบครบรอบสองปีอะริโอริโออะไรอันนี้ standby ริโอนะคะริโอหลอกพี่อีกแล้วอ่ะ <laughs> ริโอชอบหลอกอ่ะอุ๊ยมาละใบที่สาม
この戦い、召喚の全てをもって臨もう。
มาแล้ว ริโอจังมาแล้วโอ้มาสักทีลูกเออได้แล้วสบายใจ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็กดให้ถึงเพดานแหละแล้วไปแลกจูโตซังนะคะเออ pick up เรียวได้เรียวแล้ว <laughs> pick up เรียวแต่ได้เรียวช้ากว่าพี่สมาคือก็แปลกๆเหมือนกันแต่ก็เออโอเคได้อยู่อย่างน้อยน้องก็มาเนาะเออดีใจอ่ะ ถ้าจูโตซังออกมาเลยนี่ก็จะ happy อยู่นะ สิบโลสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะกดแค่หนึ่งครั้งนะคะ จูโตซังไม่มาค่ะ โอเค สรุปก็คือกดมาได้ เอส เอส อาร์ มาทั้งหมด สี่ใบนะคะ ก็คือ เอส เอส อาร์ จูโตซัง Are you ready นะคะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ครบรอบสองปีพิสมะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ Standby ริโอจัง แล้วก็ เอส เอส อาร์ ครบรอบสองปีริโอจังนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปแลก เอส เอส อาร์ ครบรอบสองปีจูโตซังนะคะ เย่ ได้แล้ว ครบ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเราสามารถคอมได้ใน หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะคะ คอมสามคนได้ร้อยห้า
抵抗する間もなくぶち抜いてやりますよ。
ในหนึ่งร้อยห้าสิบโลนี่ก็ เออ ถือว่าไม่เลวนะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จบการกดกาชาแต่เพียงเท่านี้นะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบสองปีของฮิปไมค์นะคะ ไงเราก็ขออวยพรให้เกมนี้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราก็จะคอยสนับสนุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย